ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตเสนอความเห็น เกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ ก็คงต้องกราบเรียนว่า สิ่งที่เรากำลังพิจารณา กฎหมายฉบับนี้เป็น เรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่ถ้าว่าแล้วยิ่งใหญ่ เป็นตัวอย่างให้โลกรับรู้ ไม่ใช่แค่ ในเมืองไทยประเทศไทยเท่านั้น จริงๆแล้วเรื่องความเท่าเทียม ระหว่างชายหญิง ระหว่างบุคคลเราก็พยายามเรียกร้องกันมาตลอด จะเห็นได้ว่า เราก็มีบัญญัติในรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับที่ผ่านมา แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น เพียงแต่ว่าปัญหาทางเพศสภาพ หรือปัญหาระหว่างชายกับชายหญิงกับหญิง ก็ ไม่ค่อยยอมรับกันเท่าไหร่นัก ในโลกของความเป็นจริง แต่เราก็พบ เรื่องเหล่านี้กับบุคคล ที่ใกล้ตัวเรา ที่เราได้พบ อยู่เสมอมา ผมเนี่ยได้พบตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือชั้นมัธยมแล้ว นะฮะก็มีเพื่อนมีรุ่นน้อง นะครับโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนชาย นะก็มี เพื่อนนักเรียนเหล่านี้ ก็มีพฤติกรรมแสดงออกไปในแนวทางเพศคนละเพศกัน ซึ่งตอนแรกๆก็อาจจะดูแล้วมันแปลกๆออกไป แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ครับ ว่าสังคม ยอมรับมากขึ้น นะตอนแรกต้องปิดๆบังๆ ต้องแอบ ที่จะแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ แต่เมื่อสังคม ยอมรับมากขึ้น การแสดงออกในทางสื่อมวลชนในทางสังคมก็มีความชัดเจน ผมว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเหล่านี้ เราก็คงจะ ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ โลกเจริญขึ้นเยอะ สังคมเรา ถูกหล่อหลอมด้วยพฤติกรรม ด้วยการแสดงออกด้วยนิสัยของบุคคลแต่ละคน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลก ธรรมชาติสร้างให้มีหญิงกับชาย แต่ธรรมชาติเองกลับสร้างให้ ชาย เป็นหญิงหรือหญิงเป็นชาย นะครับแล้วจำนวนคนก็มากขึ้นเรื่อยๆ ผมว่ามันก็คงจะถึงคราวที่เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่า เราจะทำให้เขา อยู่อย่างไรในสังคมปัจจุบัน ผมก็ยอมรับได้นะครับว่าการที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมา มีภาคประชาชน เสนอกฎหมายเหล่านี้เข้ามานะครับก็ถือได้ว่าประชาชนต้องการ นะเราคงจะไม่ตัดสินใจหรือพิจารณาไปตามกระแส แต่เราคงจะต้องพิจารณาไปตามเหตุผล นะครับว่าเหตุผลในปัจจุบันอย่างที่กราบเรียนท่านประธานนะครับ ว่าเมื่อสังคมมันเปลี่ยนมาพัฒนาเจริญมาถึงขนาดนี้ เราคงต้องยอมรับในสิ่งที่ราษฎรประชาชนเสนอกฎหมายเข้ามา แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราต้องพิจารณาว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ได้ออกไปใช้แล้ว นะครับ เราก็ต้องดูอีกมุมหนึ่งฮะอีกด้านหนึ่งด้วย ว่าจะสร้างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อให้สังคมอยู่ได้ก็ต้องให้คนที่ใช้ชีวิตด้วยกันนั้นเขาอยู่ได้ เขาดำรงชีวิตไปด้วยกันได้ ไม่ใช่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะครับเราให้โอกาสที่จะอยู่ด้วยกันให้โอกาสแต่งงานกันให้มีการจดทะเบียน แต่อยู่ได้พักเดียว ก็เลิกกันมันก็กลายเป็นปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะออกกฎหมายเราต้องนึกคิด ในด้านอื่นๆให้รอบด้าน นะครับอย่างเช่นว่า ถ้าหากว่าจะให้คนอยู่ด้วยกันจดทะเบียนกัน นะเรามีกฎหมายเรื่องมั่นเราจะแก้เรื่องมั่นไป แต่เราจะให้โอกาสว่าถ้าคนเหล่านี้ก่อนจะ จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะครับ ให้อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม6 เดือน เข้าเงื่อนไขใช้ชีวิตผ่านได้นะครับก็มาจดทะเบียนเป็นหลักเป็นฐานนะครับ หรืออาจจะมีประเด็นปัญหาอื่นๆที่มีโอกาสเกิดขึ้น เช่น หญิงกำลังตั้งครรภ์ นะแล้วก็เลิกกับสามี เดิมไป ระหว่างนั้นก็มาพบเพศเดียวกัน นะครับแล้วพอหญิงคลอดบุตรออกมานะเด็กที่คลอดออกมานะครับจะอยู่ในสถานะไหน เราก็ต้องคำนึงถึงนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเด็กในอนาคตนี่ยกตัวอย่าง เมื่อสักครู่นี้นะครับกรรมาธิการกฎหมายของวุฒิสภาได้เสนอประเด็นปัญหา นะครับน่าฟังฮะ ว่าถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน มันจะมีกฎหมายอื่นๆอีกตั้ง 40-50 ฉบับเนี่ยนะครับ ในการที่จะต้องกระทบ ตรงนี้นะครับเราจะทำยังไง ให้เร่งรัด ทำยังไงถ้าเขียนกฎหมายแบบกวาด พอกวาดไปแล้วนะครับก็ต้องกวาดให้ดีนะฮะว่าถ้าความหมายของ ความหมายของ เดิมเป็นชายกับหญิงเปลี่ยนเป็นบุคคลอย่างเงี้ยนะพอกวาดไปกฎหมายอื่นต้องไม่ให้ผลกระทบนะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับผมว่าถ้าเราเห็นปัญหารีบรวบรวมซะ นะครับแล้วก็เอาประเด็นปัญหาเหล่านั้นไม่ว่าจะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับกรรมาธิการเองในวุฒิสภาเองนะฝ่ายภาคประชาชนเองต้องช่วยกันรวบรวม นะครับแล้วจะได้ไม่กลายเป็นปัญหาอุปสรรคนะในการที่จะไปออกกฎหมายฉบับนี้นะครับผมก็ คงเลี่ยงไม่ได้นะครับต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าในสังคมโลกปัจจุบันนี้ ความจำเป็นที่ให้คนเพศเดียวกันอยู่ด้วยกันมั่นกันสมรสกันนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา นะหรือระหว่างบุคคลนะหรือถ้าหย่ากันนะผลจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเหล่านี้นะครับมันละเอียดอ่อนแล้วก็มีกฎหมายที่บัญญัติไว้เดิมอยู่แล้วแต่เราจะต้องบัญญัติให้ชัดเจนโดยแก้กฎหมายดังกล่าวคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผมใช้กฎหมายมาตั้งแต่จบมานะครับเรียนกฎหมายมาเป็นทนายความมาเพราะฉะนั้นกฎหมายครอบครัวกฎหมายมรดกนะมันเกี่ยวพันกันนะครับเชื่อมโยงกัน นะแล้วกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งคิดว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้เป็นชัยชนะ นะครับเราต้องคิดไปไกลกว่านี้ว่ากฎหมายฉบับนี้สังคมยอมรับได้สภาออกกฎหมายให้ แต่เราต้องคิดเผื่อไปไกลว่า ถ้าจะให้เขาอยู่ได้ตามกฎหมายฉบับนี้ต้องให้เขาอยู่อย่าง มั่นคง นะครับอยู่อย่างแน่นแฟ้นอยู่อย่างยั่งยืนนะครับเพราะนั้นเราก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้ให้เขาสามารถใช้ชีวิตนะที่เขาเลือกทางเดินของเขานะที่จะอยู่ด้วยกันในเพศเดียวกันได้นะครับซึ่งผมก็สนับสนุนนะครับในกฎหมายฉบับนี้นะครับแต่คงจะต้องเราในฐานะคนออกกฎหมายนะฮะเราจะต้องดูให้รอบคอบนะครับดูให้ ไม่มีปัญหากับการที่จะนำกฎหมายไปใช้ต่อไปครับขอบคุณท่านประธานครับ